เริ่มมีหมัดมาบ้างครับอิซาเบลล่าโอ้แต่จังหวะถีบของพลอยเมืองจันท์นี่ทำได้ดีครับ
เนี่ยทั้งถีบทั้งหมัดหน้าเลยครับมันทำลายการจังหวะการออกอาวุธของอิซาเบลล่าคอร์ดาสนะครับ ต้องเร็วกว่านี้ครับคอร์ดาสครับโจทย์เดียวเลยครับ รัดมาโอ้เสียบยัดใส่อีกแล้วครับ เวลาแทงนี่ตีได้แหลมจริงๆครับเข่าของพลอยเมืองจันทร์ครับหมัดขวาครับโดนอีกแล้ว
อ้าวยังไงครับพลอยเมืองจันท์โอ้ยโอ้ย โอ้โดนไปหลายหมัดครับอาการไม่ดีครับชักหายใจแรงครับพลอยเมืองจันท์ โอ้หมดหรือเปล่าครับ
แต่ต้องกัดฟันนะครับโอ้โหโดนหมัดชุดครับ1 2 3 4หมัดขวาครับเต็ม
โอ้ยยังไงครับอาการไม่ดีครับช่วงท้ายนะครับพลอยเมืองจันท์เอาโดนหมัดอีกแล้ว
โอ้นิ่งครับนิ่งเลยครับพลอยเมืองจันทร์ครับเจอลำตัวใบหน้าใบหน้าลำตัว
โอ้ยืนด้วยหัวใจเลยครับพลอยเมืองจันท์ โอ้ยหมดยกซะก่อนครับ
โอ้โห
โอ้แล้วก็เป็นสาวออสเตรียครับอิซาเบลลาคอร์ดาสครับแซงเข้าไป